ยกขึ้นเบิ่งพูนบัดนี้ โอ้ไอ้เห็นบ่เห็นปลาบ่ทุกคน นี่ เห็นบ่สดๆเลยพี่น้องนี่โอ้คัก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 นี่พี่น้องสระปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่นี่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาปลา นี่ มาหาสระปลา เห็นบ่มาจับปลานำกันเด้อ มาเด้อ มาจับปลานำกันนี่พี่น้องกระปูนะอ๋อนี่บ่หลายพี่น้องนี่อืมเก่งแท้เดี๋ยวโอ้สิดินไปหอดใส่เจ้าปลาหน่อยนี่นะเห็นปลาบ่อยู่ในนี้เบิดนี่พี่น้องยกขึ้นเบิ่งพูนบ่จกออกเบิ่งบัดนี้ โอ้ไอ้เห็นบ่เห็นปลาบ่ทุกคน นี่ เห็นบ่ สดๆเลยพี่น้อง นี่ โอ้คัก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  นี่พี่น้อง สระปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งพี่น้อง นี่ เก็บปลานำกันเด้อ เก็บปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มานมานพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ มาสระปลากับน้องชายมื้อนี้ กับบ่าวหุ่นเพิ่น มื้อนั้นพาเพิ่นไปใส่เบ็ดพี่น้อง มื้อนี้พาเพิ่นมาหาสระปลา นี่มันนี่นี่ ใส่ปลาโคงยานี่ นี่ ปลาโคหน่อยพี่น้องนี่ มาเทื่อนี้บ่ผิดพลาดพี่น้องถือว่าได้กินอยู่พอได้กิน พอมีปลาแน่พี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตก ห้าหกมื้อฝนบ่ตกก็เลยมาหาสระปลามื้อนี้ ก็พอได้กินอยู่ บ่เสียเที่ยว ปลาเค็ง ปลาเค็งตกตัวยังน้อยๆนี่ เค็งหน้า นี่ ปลาซิว ปลาซิวบ่หลายปีนี้ คือปีก่อน เอาเบิด ปลาซิวนี่บ่เลือก ปลาซิวปลากระแยง เบิดพี่น้อง เมื่อยอยู่บ่เมื่อยบ่
บ่
บ่เมื่อยเก่งเก่งข้าวยังบ่ทันได้กินพี่น้องมาหาปลาก่อนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้พี่น้อง และให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปต่อไปอีกพี่น้อง มันสิเฮ็ดคลิปเดียวกันเลยยังมันสิยาวพี่น้อง
ความฮักของเราในมื้อนั้น
ย้านพี่น้องสิเบื่อ เบิ่งคลิปต่อไปเด้อ
อ้ายยังจำ